วิเคราะห์ทองคำนะครับวันศุกร์เนาะตอนนี้อยู่ในโซนของ high ของ สี่ ชั่วโมงนะครับชน high ของ สี่ ชั่วโมงแล้วเด้งแล้วย่อลงมานะครับ ถ้าจะให้เปลี่ยนเทรนด์นะครับ ต้องทะลุ high อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้คือชัดเจนนะ อันนี้คือชัดเจนว่าทะลุเลย ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเปลี่ยนเทรนด์แล้ว ถ้าเปลี่ยนเทรนด์ย่อ buy ได้อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ใน หนึ่ง ชั่วโมง ใน หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็น high เดียวกันกับ สี่ ชั่วโมง เห็นไหมตรงนี้ที่มันย่อลงมานะครับ ส่วน เอ็ม สามสิบ นะครับ อ่ะ ตอนนี้มีโซน demand zone เห็นไหม นี่คือโซน demand zone นะครับ ถ้าจะย่อ buy ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนาะ นี่คือโซน buy นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีโอกาสขึ้นอยู่นะครับ เมื่อชน demand zone นะ มาดู day กันนะครับ day ก็ day เนี่ยปิดแท่งแดงนะ day ปิดแท่งแดง เป็นแท่งเหมือน hammer นะครับ invert hammer ก็ยังไม่เสียทรงขาลงนะ ให้ระวังด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นไปได้ที่จะขึ้นเหมือนกันนะครับต้องดูนะ ต้องดู ต้องดูว่าหลังจากนี้มันจะทำ pattern อะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าลงต่อนะครับ ก็ทำ high ที่ต่ำลงนะครับ ถ้าขึ้นก็มีโอกาสที่จะย่อมาโซน demand zone แล้วเด้งขึ้นนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ขึ้นทะลุ high เราสามารถย่อ buy ได้เต็มที่นะครับ น่าจะขึ้นได้แรงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงต่อ ถ้าลงต่อก็แสดงว่า สี่ ชั่วโมงนี้ยังแข็งอยู่ สี่ ชั่วโมง ยังเป็นขาลง ยังไม่เป็นขาขึ้นนะ เพียงแค่มันขึ้นมาสูง ชน high ของตัวเอง แล้วอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ confirm ว่ายังขึ้นนะครับ แต่ขึ้นมาสูงแล้ว แค่นั้นเอง มีการย่อเนื่องจากชน high นะครับ แล้วค่อยดูกันว่าวันนี้จะตัดสินยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้เราดู เอ็ม สิบห้า แล้วกัน เทรนด์ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ยังขาขึ้น ถ้า เอ็ม สิบห้า เปลี่ยนเทรนด์เมื่อไหร่ เช่น อ่ะ มันเด้งมาตรงนี้ แล้วเกิดทำ high ที่ต่ำ แล้วทะลุ low ตรงนี้อีก ชัวร์เลยเป็น M เป็นขาลงต่อนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ